ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AoG Arena of Glory วันนี้เราอยู่ใน Hero Spotlight ของคากุยะ นายหญิงแห่งตระกูลซามูไร ระวังเงาเจ้าไว้ให้ดี มันอาจจะฆ่าเจ้าก็ได้นะ คากุยะ ตัวละครตำแหน่ง mage ที่มีจุดเด่นด้านความคล่องตัว พร้อม combo skill ที่หนักหน่วง และสร้างความสับสนให้กับศัตรูได้ สกิล Mark of Goddess ปล่อยสกิลไปยังเป้าหมาย สร้างความเสียหายเวท และสร้างสัญลักษณ์ไว้เป็นเวลา 3 วินาที หากเป้าหมายได้รับความเสียหายของสกิลคากุยะ ในระหว่างที่ติดสัญลักษณ์อยู่ จะทำให้ติดสถานะใบ้เป็นเวลา 1 วินาที สกิล Mirage Attack พุ่งไปยังพื้นที่เป้าหมาย สร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรู จากนั้นภายใน 4.5 วินาที สามารถกดสกิลอีกครั้ง เพื่อกลับมาตำแหน่งเดิม สกิล Silk Way ปล่อยริบบิ้นไปในทิศทางที่กำหนด หากถูกศัตรูจะสร้างความเสียหายเวท และลดความเร็วเคลื่อนที่ 25%และเมื่อศัตรูถูกริบบิ้นรัดนานเกิน 1.5 วินาที จะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติม และถูกพันธนาการ 1.5 วินาที Ultimate Skill O Trick สามารถใช้สกิลที่เพิ่งใช้ล่าสุดไปในรูปแบบอัปเกรด โดยสกิลนั้นจะสร้างความเสียหายมากขึ้น และสามารถใช้ได้โดยทันที ถึงแม้คากุยะจะเป็นตัวละครที่มีความคล่องตัวสูง และสามารถสร้างความสับสนให้กับศัตรูได้ ด้วยสกิล Mirage Attack และสร้างความเสียหายได้อย่างหนักหน่วงด้วย combo skill แต่ก็มีจุดอ่อนที่สำคัญคือ มีพลังชีวิตที่ต่ำนั่นเอง และการใช้ combo skill นั้นต้องอาศัยฝึกฝนให้ชำนาญ จึงจะสามารถรีดประสิทธิภาพสูงสุดของคากุยะออกมาได้ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Hero Spotlight KAGUYA และถ้าหากไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพจ GAMAX PLUS AOG Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ